เช็คสัญญาณก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งสัญญาณชัดเจนบ่ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา สิบโมงเช้า วันหยุดทั้งเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณ ห้าทุ่มทักทายก่อนนอนพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งสำคัญครับพี่น้องนี่คือเพจใหม่ครับเทพโยคนเดิมเพจที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับส่วนเพจเก่านี่ก็คือว่าติดแดง ไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดคือไม่สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะไปกลับไปเล่นได้นะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมนึกถึงสมัยตอนที่ผมเรียนประถมอยู่ในสปป.ลาว อ่า ผมเป็นคนชอบอ่านเรียนวิชาประวัติศาสตร์อันนี้คือย้ำนะครับพี่น้องว่า วิชาประวัติศาสตร์หรือว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ฉบับนี้คือปรับปรุงขึ้นมาหลังปฏิวัติยึดอำนาจ หลังจากลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าล้มล้างสถาบันกษัตริย์ในประเทศลาวแล้วก็สถาปนาเป็นสาธารสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาวหรือว่าเป็นคอมมิวนิสต์ลาว คือในสถานการณ์ตอนนั้นคือผมอ่าน วิชาประวัติศาสตร์ตอนนั้นคือผมอินมากเลยนะอินมากรู้สึกโกรธแล้วเกลียดมากเลยนะเกลียดจักรพรรดิอเมริกา เกลียดฝรั่งเศส อ่าเกลียดศักดินาสยามคือรู้สึกว่าตัวเองเกลียดมากเลยนะตอนนั้นอินไงอ่านวิชาประวัติศาสตร์ทำไมทหารลาว ผู้นำลาวทำไมเก่งมากเลยต่อสู้กับจักรพรรดิขับไล่จักรพรรดิอเมริกาต่อสู้ทหารอเมริกา ขับไล่ฝรั่งเศสต่อต้านศักดินาสยามนะครับตอนนั้นคืออินมากเลย โอ้โหอยากโตเร็วๆมากอยากไปเป็นทหารอยากจะไปต่อสู้อ่ารู้สึกว่าสงสารผู้นำคอมมิวนิสต์ลาวมากเลยนะครับอ่าตอนนั้นอินนะคนเราไม่ว่าใครเนาะตอนนั้นคือยังเด็กนะอาจจะยังถูก ล้างสมองโดยพวกคอมมิวนิสต์ลาวเนาะเราก็เลยมองอเมริกามองฝรั่งเศส มองศักดินาสยามเป็น enemy หรือว่าเป็นศัตรูไปเลยนึกออกไหมตอนนั้นคือเกลียดนะโกรธนะครับ จากนั้นมาพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องครับโตขึ้นมาเรื่อยๆพอเราเรียนอ่าเริ่มมต้นขึ้นมาแล้วตอนเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ นะครับมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ เพราะว่าอะไรคือเราอ่านไปอ่านมาเนี่ย มันก็เกิดคำถามไงว่า ทำไมทหารลาว ทำไมแพ้อีกแล้วตกเป็นเมืองขึ้นเขาอีกแล้วตกเป็นเมืองขึ้นเขาอีกแล้วคือผมอ่านประวัติศาสตร์การต่อสู้ของผู้นำลาวนะ คือน่าสงสารมากเลยนะ อ่าแต่ว่าเป็นเมืองขึ้นประเทศอื่นตลอดแพ้ตลอดนะครับอ่าแต่ว่ายกย่องว่าผู้นำนี่เก่งในการต่อสู้ทีนี้มันก็เกิดมีคำถามว่า คนในสปปลาวสมัยเด็กเนาะทำไมเราแพ้ ทำไมเราแพ้อีกแล้วทำไมเราเป็นเมืองขึ้นเขาอีกแล้วทำไมเราแพ้อีกแล้วคือคำถามนี้มันก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆเนาะนะครับ ทีนี้คือ อาอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับเขาก็ พูดให้ฟังเนาะว่า ถึงเราแพ้แต่มันก็แสดงถึงน้ำใจที่รักชาติ อ่าเราได้ต่อสู้แต่มันก็พ่ายแพ้ เพราะเรามียุทโธปกรณ์หรือว่ามีอาวุธที่ไม่ทันสมัยไม่ทันสมัยแล้วก็ต่อสู้เขาไม่ได้เขาพันทันสมัยกว่าเขามีทหารเยอะกว่าเขาล้ำกว่าอะไรก็ว่ากันไปมันแสดงถึงน้ำใจที่รักชาติอ่าอันนี้คือพวกคอมมิวนิสต์เขาสอนกันเนาะ แล้วผมก็เลยมาถึงทุกวันนี้นะผมก็เลยมานึกขึ้นได้ว่า มันเปรียบเสมือนในยุคปัจจุบันเนาะที่พวกคอมมิวนิสต์ลาวอันนี้คือบางตัวนะไม่ได้เหมารวมทั้งประเทศลาวนะ มีพวกหัวอนุรักษ์นิยมในพวกคอมมิวนิสต์ลาวอ่ะ อ่าที่ไม่ชอบไทยไม่ชอบสยามอยู่แล้วเนาะไม่ชอบอเมริกาอยู่แล้วพื้นฐานของเขาอะนะฮะที่เขาพยายามที่จะต่อสู้ต่อต้านสยามต่อต้านไทยไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาในสปปลาวทุกวันนี้ ว่าไทยเป็นอย่างนั้นนะสยามเป็นอย่างนั้นนะในอดีตเป็นแบบนั้นแบบนี้คือพยายามปลูกฝังคนในสปปลาว คิดไปคิดมาแล้วผมก็นึกถึงสมัยเรียนประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเขาก็พยายามแค่ไหน มันก็สู้กันไม่ได้ไหมเข้าใจไหมคนหกเจ็ดล้านคนกับคนเจ็ดสิบล้านคน มันเป็นไปได้ไหมที่จะไปต่อสู้กับสยามนั่นนี่สยามถ้าเขาอ่อนแอขนาดนั้น เขาก็คงเป็นเมืองขึ้นประเทศอื่นไปแล้วมั้ง ผมอ่านผมเรียนที่เมืองไทยเนาะ ผมอ่านหนังสือในในประเทศไทยนะ ผมก็ไม่เห็นว่าประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นประเทศไหนเลยนะครับ แม้กระทั่งผมมาเรียนที่แคนาดาเนาะมาเรียนที่แคนาดาที่ college นะครับเวลาที่ผมไป Presentation นะครับเกี่ยวกับเมืองไทยเนี่ย ผมก็ใส่ detail รายละเอียดไปเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเอ่ยชื่อคำว่าไทยเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออภูมิใจมาก เพราะว่าคำว่าไทยเนี่ย คือเสรีแล้วก็ไม่เป็นเป็นโคโลนียุโรป any European เนาะหรือว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้นประเทศอื่นเลย มันก็เลยรู้สึกว่าเวลาเอ่ยชื่อคำว่าไทยเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกว่าอิสระเสรีในการพูดในการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ มันไม่เหมือนอยู่ในสปปลาวต่อให้มีการปลูกฝังหรือโฆษณารักชาติแค่ไหนอะ ถ้าชาติมันไม่เจริญมันไม่พัฒนาน่ะ สังคมคนในสปปลาวมันก็ต้องตาสว่างมากขึ้นไหม มันไม่ใช่ว่าเออผู้นำ ไม่ได้ส่งเสริมการศึกษาในสปปลาวเนี่ย คนลาวจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ ไม่ได้รับสื่อจากภายนอก แล้วก็ถูกล้างสมองโดยผู้นำของคอมมิวนิสต์ลาว อ่าพวกสาวกทั้งหลายนะครับ เวลาที่ผมไม่เข้าใจนะว่าเขาไปยกย่องผู้นำคอมมิวนิสต์เขาอะ เขารู้ไหมว่าโลก ไม่รู้กี่ประเทศเขาไม่ได้สนับสนุนอ่าประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ แล้วประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ส่วนมากเป็นประเทศที่ ประชาชนคนในประเทศก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ถูกปราบปรามแค่ไหน คุณเห็นจีนประท้วงไหม คุณเห็นประเทศจีนมีประชากรเจ็ดสิบจีนคือมีเงินคือเป็นนักธุรกิจมีเงินรวยอะ แต่คนประเทศจีน หนีออกนอกประเทศไม่ใช่น้อยนะ ไปสิงคโปร์มาแคนาดา ไปอเมริกา ไปฝรั่ง คือคนจีนไปหมด นะครับ คนจีนเขาไม่ได้ออกมาต่อต้านเพราะว่าเขาถูกปราบปรามจากผู้นำ คนจีนเขาก็ค้าขายหาเงินหาทองไปนะครับ แต่พูดถึงเรื่องการ สู้รบจีนก็ไม่คือบางข่าวผมเข้าใจนะข่าวในแต่ละช่องเนาะมันก็จะติงจีนติงเกาหลีอ่าติงอ่าติงอเมริกาติงรัสเซียเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องสงครามนะจีนถามว่าเคยเป็นมหาอำนาจไหมตั้งแต่เริ่มต้น จีนยังเคยเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นอยู่เลย นะครับ อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงนะครับทุกคน อันนี้พวกสายเนี่ยอาจสายจีนอาจอาจจะไม่ชอบหรือไม่พอใจเนาะแต่ว่าเราก็สายอเมริกานะครับ มันก็เลยความคิดเรามันก็เลยมองว่า คนลาวจำนวนนี้เนี่ย ต้องจับไปเรียนหนังสือใหม่นะเอาไปเรียนหนังสือใหม่ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนเปรียบเสมือนว่า อยู่ในความกันดารอยู่ในความยากจน อยู่ในบ้านนอกบ้านนาจนเกินไปอ่ะ มันก็เลยแยกไม่ออกว่าอันไหนเจริญ อันไหนพัฒพัฒนา พี่น้องนึกภาพไหมว่า สมมติว่าเอาเปรียบเทียบเนาะง่ายๆ เปรียบให้เห็นภาพเลยนะ อาหารที่เขากินเขาคิดว่าดีอยู่แล้วอะ แต่เขาหารู้ไหมว่าอาหารที่เขากินหรือเขาแดกอยู่อะมันเป็นอาหารที่คนส่วนใหญ่ในสังคมโลกเขาไม่ค่อยกินกินกันอะแต่เขาก็ว่าแซ่บได้ล่ะ เพราะว่าเขากินมาตั้งแต่เด็กไงนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราไปหลายๆประเทศคือรสนิยมแบบนี้นะ คือต่ำเลยนะ คือคนไม่ค่อยนิยมกินกันอะแต่เขาก็แซ่บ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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือโทษนะครับที่ผมพูดบางทีอาจจะใช้คำพูดที่มันรุนแรงเนาะแต่ว่าอยากจะเปรียบเทียบให้นึกถึงภาพไหม อะไรที่เราชอบแต่มันไม่เป็นที่ นิยมในคนส่วนใหญ่ในสังคมโลกเขาเนี่ยเราต้องปรับตัวนะไม่งั้นเราก็จะขุดหลุมหลบภัยเพราะเราแข็งข้อไง เราแข็งข้อเราหึงหางอธิปไตยนั่นนี่กูไม่ยอมนะกูฮักชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะขุดหลุมไง พอผ่านมาสิบปีเราก็จะมีกระทรวง หน่วยเก็บกู้ระเบิดแล้ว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 ก็จะมีพวกเศษเหลือสงครามก็วิ่งดูเล่นแล้วแขนกุดแขนขาดเพราะเราแข็งข้อถ้าเราแข็งข้อปุ๊บ ถ้าเรามีความแข็งแกร่ง เรายืนด้วยลำแข้งตัวเองเราสามารถต่อกรได้มันโอเคนะแต่ถ้าเราแข็งข้อแล้วขุดหลุมหลบภัยเนี่ย มันเปรียบเสมือนเราก็เป็นได้แต่มด เป็นได้แต่พวกขี้ข้าประเทศอื่น หรือว่าอย่างเช่นทุกวันนี้เนาะที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเขาทำมันก็ถูกนะเออถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะที่เขาเข้าไปหาจีนเข้าไปหาเวียดนามเข้าไปหารัสเซียเนี่ยคือมันมันมันก็ถูกนะเพราะว่าเขาหาที่พึ่งไง นะครับเขาหาที่พึ่งเพราะลำพังรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวลำพังคนในสปปลาวเนี่ยมี หกเจ็ด ล้านคนทหารไม่รู้กี่หมื่นคนละนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าให้เขายืนด้วยโดดเดี่ยวโดยที่ไม่พึ่งพาประเทศคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่หาพรรคพวกอ่ะเขาก็อยู่ยากนะ เพราะว่า เอ่ยชื่อคำว่าสยามเนี่ย เขาก็หูหดแล้วนะครับ คือวิ่งหาเวียดนามแล้วย่านเด้นะครับเห็นไหมก็พยายามปลูกฝังคนลาวในประเทศลาวทุกวันทุกวันคนรุ่นใหม่ในโรงเรียนอ่ะ คือสอนให้ อ่าประเทศไทยคือบ้านพี่เมืองน้องหรือไม่นะครับอันนี้คือสำหรับคนโลกสวยนะบ้านพี่เมืองน้องแต่ในทางการเมืองคุณต้องไปเรียนประวัติศาสตร์ลาวคุณต้องไปอ่านดูนะ ไทย ลาวมองไทยก็คือผู้ลุกลานอยู่วันยังค่ำ ไทยเอาเปรียบไทยเหยียด ไทยกดขี่ อ่าไทยเปรียบเสมือนเห็นไหมคนในรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวหรือว่าพวกทหารลาวก็แล้วแต่เวลาที่เขาด่าคนไทยเขาจะมักว่าโจรสยามโจรสยามโจรสยามคือเปรียบเสมือนคือสยามหรือไทยเนี่ยคือลุกลานประเทศลาวตลอด นะครับอันนี้คือการสอนในประเทศลาวนะทุกคนผมก็เลยอยากจะตัดภาพให้พี่น้องดูนะว่า มันคนละอย่างกัน เรื่องประชาชนมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่เรื่องการเมืองเนี่ย มันเป็นภัยต่อความมั่นคง นะครับเพราะว่ามันสอนกันคนละอย่างกันตำราในประเทศไทยอาจจะมองลาวเป็นแค่ประเทศเล็กๆประเทศเพื่อนบ้านที่น่าสงสารประเทศที่ยังเข้าไม่ถึงการศึกษาประเทศที่ยังด้อยพัฒนาประเทศที่น่าเห็นใจอ่ะสมมุติง่ายๆอันนี้คือความคิดคนไทยนะเพราะว่าผมเรียนที่เมืองไทยเนาะผมก็ได้อ่านเจอเหมือนกันนะมองลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้อง เปรียบเสมือนซะว่ามีเขมรพม่า อ่ามีเขมรพม่าลาวสามประเทศนี่สามคนกำลังจมน้ำอยู่คิดว่าไทยจะช่วยใครก่อนครับก็ต้องช่วยลาวถูกต้องไหมอ่าแต่ต้องช่วยให้ถูกคนนะ ถ้าไปช่วยที่หัวคอมมิวนิสต์แบบหูถูกล้างสมองมานี่ เขายืนขึ้นมาได้นี่อย่าบอกนะครับทุกคน อะไรจะเกิดขึ้นนะครับทุกวันนี้รัฐบาลเราก็พยายามทำเห็นไหม หาที่พึ่งเพราะว่าอะไรสู้ไม่ได้ไง อ่าพยายามต่อต้านไทยต่อต้านสยามก็สู้ไม่ได้ นะฮะ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสบายดีสวัสดีครับ